สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกันในหล่มสักนะครับรายการอาชีพที่มีอยู่จริงวันนี้ผมดีใจมากครับเจอพี่ชายที่น่ารักอีกหนึ่งคนนะครับชื่อในวงการเนี่ยเขาชื่อพี่แม็กรูปหล่อ
ครับผม
อ๋อโอเคอยากให้พี่แม็กสวัสดี FC และแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมก็อ่าอ่าถ้าถ้าผมฉายาก็เหมือนแบบเราตั้งเองเราเราชอบเล่นพระหล่อ
อ๋อครับ
ก็เลยแบบเอ้ยแม็กรูปหล่อดีกว่าอะไรเงี้ย
อ่าเป็นแม็กรูปหล่ออืมอืม
อ่าใช่เพราะเราเล่นพระหล่อ
อืมอืมถ้าย้อนกลับไปพี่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 เริ่มมาเล่นพระตั้งแต่ตอนอายุเท่าไหร่
ผมว่าน่าจะเมื่อปี จริงๆเกือบผมเล่นมาก็น่าจะมียี่สิบปีนะ ผมทำงานสุโขทัยเป็นช่างทอง
อ่าครับ อ๋อช่างเลี่ยมทองเนี่ยนะ
ผมเป็นเป็นเป็นอยู่ร้านทอง
อ๋อ อยู่ร้านทองครับ
อ่า เป็นช่างทอง
อืมอืมอืม
แล้วเราก็เหมือนเราเราเห็นพระบ่อย
เพราะเราได้เลี่ยมทุกวันอ๋อ
ใช่ เราเห็นพระบ่อยแต่ยังไม่ได้เล่นพระนะ
อืมอืมอืม
แต่แต่จุดจุดเริ่มต้นที่ผมเล่นพระอาผม
คุณอา
ชื่อดอน
ครับ
อุดรอ่ะ
ครับ
เป็นอาผมเขาเล่นพระก่อน
อืม
เราก็เอ๊ะเห็นเขาเล่นพระอะไร เราก็เลยเลยขอเช่าพระเขาองค์จำได้หลวงพ่อทวดรุ่นสาม
อืม ครับ
ราคาพันสามไม่สวยหรอก
เหรียญเหรียญ
เหรียญ
อ่าอ่า
ไม่สวยหรอกแต่เราก็มาศึกษาเราก็ได้มาองค์นั้นองค์แรกเราชอบพระเลย
อืม
ชอบพระมาเรื่อยๆแต่เราไม่เป็น อันดับแรกผมเล่นพระสมเด็จเลย
อ๋อคุณชอบสมเด็จเลยเหรอ
ทุก ไม่คือเราจริงๆอ่ะเราไม่ได้ชอบหรอกเราแต่เราเห็นมันแพงมีมูลค่า
อ่า อ๋อเขาขายได้เป็นล้านเราก็เลยอยากจะประสบความสำเร็จไว
ใช่ ใช่เราก็ซื้อนะพันสองพันหักเลยพันสองพันเนี่ยผมหักเลย
อ่า อ๋อคือเราเอาไปขาย
มันมันไม่แท้ ใช
ให้ใคร่ดูเขาก็บอกว่าเก๊
ใช่เพราะว่า
เราก็เลยหักดูเนื้อเลย
ใช่ครับ
โอ้โห
เพราะว่าเราไม่เป็นอ่ะผมว่าสมัยก่อนกับสมัยเนี้ยผมว่าคนที่เล่นพระสมัยเนี้ยผมว่าได้เปรียบ
ได้เปรียบยังไงครับ
โซเชียล
อืม
Google
อืม
อยากจะรู้อะไร search เจอ
อืม search เจอได้ง่าย
แม้กระทั่งราคาถูกไหม
อ่าถูกถูกถูกครับ
แม้กระทั่งราคาก็เจอ
อืม
ก่อนเพราะเมื่อก่อนผมผมเดินสนามพระนี่ไม่มี search นะหลวงพ่ออะไรอ่ะเพราะมันไม่มีเน็ตไง
อ๋อ
ผมเล่นพระตั้งแต่คือยัง search อะไรไม่ได้เลย
Google ใช้ไม่มีประโยชน์
ถ่ายรูปต้องไปร้านถ่ายรูปอย่างเดียวไม่มีถ่ายในมือถือผมเล่นยุคนั้นนะ
โอ้ครับ
ยุคยุคยุคที่ไม่มีรูป
ไม่มีโลกโซเชียล่
ใช
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่ผมเล่นยุคนั้นแต่เดี๋ยวนี้ถ่ายมือถือ
ครับ
ส่งส่งใช่ไหม
ง่ายกว่า
ผมว่าง่ายกว่า
ง่ายกว่า
ครับ
อ่ามาพอ เล่นพระตอนนั้นก็ทำช่างทองอยู่
ทำอยู่
เล่นเรื่อยๆซื้อขายเรื่อย
เล่นเรื่อย อ่าเริ่มซื้อขายแต่แบบเป็นพระย่อยพระอะไรนะแล้วผมจะเล่าประสบการณ์
ๆครับ อ่าอ่า
เล่นพระใหม่อ่ะผมผมจำได้เลยผมซื้ออินโดองแรกเลย
ครับ
หน้าเสาห้า
ครับ
เก๊
ซื้อเท่าไหร่
ซื้อสี่พันเจ็ดเงินเดือนผมสามพันห้า
ซื้อเกินเงินเดือนอีกนะ
ถูก
โอ้โหพี่ใจเกินร้อยมากเลย
ใช่รุ่นใหม่อ่ะ
อ่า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 
เราก็ซื้อมาสี่พันเจ็ดส่งให้อาผมดูเลย
ครับ
โอ้ดีใจเลยสมัยนั้นน่าจะขายได้ประมาณสัก เจ็ดแปดพันหมื่น
อ่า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 มันมันมันมีช่วงกำไรเยอะ
ใช่
อ่ามีช่วงกำไรเยอะ
สรุปส่งให้อา ถามอาผม เก๊มันมันหมดกำลังใจเหมือนกันนะ
แล้วแล้ว
โหเงินเดือนผมสามพันห้าซื้อพาไปสี่พันเจ็ดแต่ผม
แล้วแล้วตอนนั้นตอนนั้นเรามีความรู้สึกอย่างแย่มากไหม
คือเราก็แต่ว่าเราไม่เป็นเนาะ
อืม
แต่ผมเป็นคน ผมเป็นคนก็ได้ก็เสีย
อืม
ผมผมซื้อพระเก๊ก็บ่อย
อืม
ไม่ส่งถามใครด้วย
อืม
เป็นแสนก็โดน
อ่าพี่น้อง FC ครับ คนที่เล่นพระศึกษาพระอย่างจริงจังเนี่ยไม่เคยโดนพระเก๊นี่ผมว่าเขาเป็นคนที่โกหกนะ
ใช่ใช่
อ่าอย่างพี่แม็กรูปหล่อนะครับ ถ้าผมเปรียบเทียบให้ฟังง่ายๆนะครับความรู้สิบ ใจร้อยสิบถูกต้องไหมพี่ช่วงนั้น
ครับครับใช่ใช่เขาเรียก
<laughs> ความความรู้เรามีแค่สิบเปอร์เซ็นต์
บ้าเลยอะบ้าเลยอะ
อ่าแต่ใจเราเนี่ยเกินร้อยแน่นอนเพราะเรายอมโอนยอมจ่ายเงินเป็นแสนเลยเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ผมเคยโดน
โอ้
พ่อเงินเป็นแสนนะ
ตอนนั้นเรามีตังเก็บเป็นแสนเลยเหรอหรือยังไงฮะ
ก็เริ่มเริ่มแล้วเริ่มเริ่มเริ่มเล่นพระเริ่มเล่นพระหลักขึ้นมาแล้วที่โดนแต่ยังดูไม่เป็น
อ่าอ่าเริ่ม ไล่เลเวลขึ้นมานะอ่า
ใช่แต่เราเราเราซื้อเพราะว่า เขารับประกัน
เล่าเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยครับ
อ่าเราเราซื้อเพราะเขารับประกันเราแต่พอมันจริงๆมันไม่ได้แบบอย่างที่เขาพูด
อืม ถ้าย้อนกลับมาพี่ ตอนพี่เป็นช่างทองอ่ะแล้วพี่เริ่มศึกษาพระให้ถูกทางซื้อขายได้เนี่ยพี่มีแนวยังไง
ผมจะอาศัยไปนั่งร้านมีมีรุ่นรุ่นรุ่นพี่อยู่คนนึงอยู่สวรรคโลก เขาจะเป็นร้านพระ
ที่อำเภอสวรรคโลกอ่าครับ
ใช่ร้านพระเขาจะได้พระทุกวันซื้อพระบ้านอะไรเงี้ยนะ
อ่าอ่าอ่า
เราก็ไปนั่งร้านเขา
อืมอืม
เขาก็ให้ดูพระหล่อพระอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเคยอยู่พวกโรงหล่อพระ
โอ้
เขาก็อธิบายให้เราว่าเอ้ยพระหล่อมันต้องมีอย่างนี้
อืม
ต้องเป็นอย่างนี้ประกบอย่างนี้
อืม อืมอืม
แล้วเราก็อาศัยเขาซื้อเขาบ้าง
อืม
ไปนั่งร้านเขาซื้อเขาบ้างแล้วก็
เพื่อไปเพื่อไปศึกษา
ใช่ครับแล้วเราก็อาศัยขอเขาดูบ้าง
อืมอืม อืมครูพักรักจำ
ใช่ใช่ใช่ส่วน
ใช้เวลากี่ปีพี่ตอนนั้น
ก็สามสี่ปีนะ แต่แต่ถ้ามองว่า ผมที่ผมชอบพระหล่อนะ
ครับ
คือถ้ามองจริงคือผมเป็นเนี่ย ผมยกเครดิตให้ พี่เต้ เต้พิโลก
พี่เต้พิโลกอ่าครับ
อ่ะ เพราะว่าหนึ่งผมพอเจอเขาเนี่ยเราแต่เป็นช่วงหลังๆแล้วตอนนั้นเรายังดูพระไม่ไม่ไม่ค่อยแบบได้เราก็
ครับ
อาศัยซื้อเขา
อืม
แล้วก็ดูพระจากเขาเพราะว่าแก
อืม
แกจะชอบเล่นพระหล่อ
อืมอืมอืม
เนาะแล้วก็ คือแกแม่น
อืม
เราก็ขอเขาดูบ้าง
อืม
ซื้อเขาบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืมก็ถือว่าพี่เต้นี่คือถือว่าเป็นอาจารย์เรา
ได้มองว่า
โอ้สุดยอด
ไอดอล
ไอดอลนะ
คือคือคือหนึ่งคือแก แกเป็นคนที่ ไม่งงแง
ครับใช่
ซื้อจบ
ใช่ ตาเดียว
ซื้อ ตาเดียวของจริง
ของจริง
ซื้อจบ
ครับ
คือแล้วกันเอง
อืม
ในพิโลกนะผมว่าแกนี่
ก็เอ่อหนึ่งในห้ามีแล้วกันนะอ่ามีแน่นอนมีแน่นอนแล้วอยู่อยู่ศึกษากับพี่เต้กี่ปี
มันอ่ามีมีมีแน่นอนมีแน่นอน พระผก นานนานผม ผมซื้อกันมาแล้วก็จนมาสนิทกันนะ
ครับ
นะจนสนิทกันเลยปัจจุบันก็สนิทกัน
อืม ใช่ใช่ใช่
สนิทกันณปัจจุบันตอนเนี้ย บางอย่างผมยังต้องถามแกนะ
อืมอืมอืม
คือคือเราไม่อาย
อืม
คือนะผมมองว่า เราไม่เป็นเราถาม
อืม
ถูกไหม เราไม่เป็นเราถาม
พี่น้องครับอันนี้สำคัญนะครับถ้าคุณไม่เป็นพระ อย่าอย่าเป็นคนน้ำเต็มแก้วนะ
ใช่ใช่
คุณต้องถาม
ใช่ต้องถาม
ถ้าคุณไม่กล้าถามเนี่ยคุณไม่ได้ความรู้แน่นอนอยู่ดีๆคนที่เขามีองค์ความรู้เขาจะไปสอนคุณฟรีๆเหรอต้องทำการบ้านนะ
ต้อง ไม่ ใช่ใช่ใช่
เออ ถูกป่ะพี่
คือคือเรื่องเรื่องผมมองว่าเรื่องการถามพระ หรืออะไรเนี่ย ในวงการปัจจุบันผมมองว่ามันต้องมีมารยาทด้วย
อืม
เรื่องมารยาท
ยกตัวอย่างยกตัวอย่าง
การอย่างอย่างผมเนี่ยไปเจอพระไปองค์หนึ่งผมถามพี่เน พี่เนองค์นี้แท้ไหมราคาอย่างไงเท่าไหร่
อืม อืม
พี่เนก็บอกผมว่าแท้ราคาเท่านี้
อืม อืมอืม
สำคัญเลยเราเนี่ยต้องแบ่งให้คนที่เราถาม
อ๋อมีน้ำใจให้เขาบ้าง
ผมคิดอย่างนั้นนะ ผมผมผมมองผมมองคิดอย่างนั้น
เหมือนเป็นค่าวิชา
ใช่ผมผมมองเพราะว่า
อ๋อแล้วทุกวันนี้เจอมันเป็นยังไง
โอ้โหหลายรูปแบบพี่
ครับ
ทั้ง
ยกสักเคส
ทั้งถาม ถามเสร็จดูแท้ เอาไปขายคนอื่นผมมองว่าทุกคนอยากซื้อและอยากมีกำไรอยากได้เงินเข้าบ้านเลี้ยงครอบครัว
ใช่ อืมใช่ใช่ใช่
แต่พอบางทีเราไปเจอคนบางคนที่แบบ ถามเราแต่เวลา จะขายอะ
เออ
เอาไปขายคนอื่น
อืม
เจอเยอะ
คือเหมือนประมาณว่าผมสรุปให้ฟังอย่างนี้ พี่เขากำลังจะสื่อว่า ส่งรูปมาถามเนี่ยมันมีทั้งเก๊ทั้งแท้
ใช
ทุกวัน
่ทุกวัน
องค์ไหนที่เราบอกแท้เราก็ให้ราคาให้แล้วถูกไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
แต่ก็แทนที่จะขาย คุณที่คุณไปถามว่าแท้เก๊อะแต่คุณไม่ขาย
ใช่ ใช่ ใช่แต
คุณไปขายคนอื่น
่ ถ้ามองอีกมุมก็ มันก็เป็นสิทธิ์ของเขานะ
ใช่
อ่าแต่คือบางที เราทุกคนเราอยากได้เงินเข้าบ้าน
อืมถูกถูกครับ
ถูกไหมแต่เราต้องมองเป็นกลางว่าอย่าง
อืมอืม
คนที่จะถามเราต้องให้เกียรติเราหน่อย
อืม อืมพี่อยากให้พี่แม็กเล่าเรื่อง พระแท้องค์แรกที่ซื้อแบบช็อตมหัศจรรย์ให้ฟังหน่อย
แบบแบบช็อตใหญ่อะแต่จริงๆก็บ่อยนะ
อืม บ่อยฮะ
บ่อยบ่อยบ่อย
อืม
ผมเป็นคน อ่าเขาเรียกชอบชอบเสี่ยง
ครับ
แล้วเราเป็นคนผมสมัยก่อนผมดูหนังสือเยอะ
อ่า
ผมจะดูหนังสือเก่าๆอ่ะมันก็เลยมีบางทีมันมีพระลึกลับอะไรเงี้ย
อ๋อหนังสือเก่าๆอะนะครับ
ใช่แต่แต่แต่ช็อตช็อตที่ได้สูงสูงเลยในมีมีช็อตกะลาหลวงพ่อน้อย
ตลาดหลวงพ่อน้อย
ใช่
จำได้ไหมซื้อที่ตลาดไหน
อ่ามีคนเอามาขายไม่ได้ไปซื้อตลาด
อ๋อครับอ่าครับ
พันแปด
อืมอืมอืม
ช็อตนั้นใหญ่ใหญ่
ก็คือเราใช้ basic ซื้อ
เราช่วงนั้นเราเราบ้ากะลามากเลย
อืมอืมอืม
เราจะดูทุกวันดูในกลุ่มเขาจะมีกลุ่มเขานะ
อืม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 
กลุ่มนอมถมมาพวกกะลาจะมีกลุ่มเขาผมก็ดูศึกษาเทียบลายมือตลอดเลย
อืมอืม
จนวันหนึ่งมีคนส่งรูปมา เป็นกะลาหลวงพ่อน้อยชิ้นเล็ก
องค์เล็ก
อ่าเก่าเลย
อืม
จะเอาเราสองพันห้า
ครับ
เราก็ต่อเลยแต่เราดูจากรูปแท้แล้วเราก็ต่อมันเป็นเซียนพระ
ครับ
ต่อคือต่อยังไงก็ต้องมีราคาต่อ
อืมอืมอืมมีราคาให้มีราคาให้
ถูกไหม ทุกคนผมมองว่าทุกคน
อืม
ผมรู้แล้วยังไงก็แท้ ชิ้นเนี้ยยังไงก็แท้ เอาตรงเราเลยก็เลยลงเฟซ
อืม
ลงเฟซเสร็จก็มีคนขอเช่าเราเราเยอะมากเลย
อืม
เราก็ไม่ขายเราเราชอบผมก็เปิดให้น้องคนหนึ่งไปเจ้าแรกเลยเปิดเป็นร้าน น้องต่อมารู้สึก
เดี๋ยวนะฮะซื้อพันแปด
ใช่
พี่เปิดพระองค์เนี้ยนะล้านหนึ่ง
ใช่ร้านก็คือเขาเล่นกะลาเลย
โอ้
เล่นกะลาเก่ง
ใจถึงเนาะ
โอ้โหเก่งคนนี้เก่งเล่นกะลาสายตรงเลยคนทำหนังสือกะลาหลวงพ่อน้อยอ่ะ
โอ้ครับครับครับอืม
อ่า เขาก็ต่อเราตอนนั้นรู้สึกจะสี่แสนหรือห้าแสนเนี่ยผมจำไม่ผิดนะ
คือไล่ไล่ราคาตั้งแต่สี่แสนห้าแสน
อ่าแต่ไม่จบกัน
อืม
มีเซียนพิโลกนี่แหละ
อืม
ไอดอลผมอะ
ครับ
โทรมาให้ราคาผมจำได้รู้สึกจะ เจ็ดแสนเรื่องนี้
อ่า
แต่ผมก็ไม่ขาย
ครับ
เราก็บอกพี่เอาล้านนึงแต่ชิ้นเนี้ย ผมก็ต้องยกเครดิตให้พี่ตีนะ
ครับ
พี่ตีก๋วยเตี๋ยวเรือ
ครับ
ชิ้นเนี้ยแกเป็นคนเอาเหมือนเอาไปขาย
อ๋อ
อ่าแต่แต่คนเนี้ยเขาจะซื้อเราอยู่แล้วแต่เหมือนกับ
อืมอืม
คือเขาเขาไม่ค่อยสนิทกับเราเขาผ่านพี่ตี
อืมอืม อืมอืมอืม
ให้พี่ตีมาเจรจา
อืม
รู้สึกน่าจะจบไปแปดแปดแสนเก้าแสนนี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะ
โอ้โห
อ่าถ้าจำไม่ผิด
ซื้อพันแปด
ใช่ใช่
จบไปที่แปดแสน
ใช่
นี่แหละครับพี่น้องครับอาชีพที่มีอยู่จริงครับช็อตมหัศจรรย์แบบนี้มันจะมีมันจะมีเข้ามาตลอด
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ บ่อยบ่อย ผมมองถ้าเราศึกษาเยอะนะช็อตเนี้ยผม ว่าเยอะ
พลิกชีวิต
ใช่
ทำให้เรามีทุนต่อยอดได้เยอะเลย
มันต่อยอดได้เยอะเลย
แล้วแล้วพี่มีวิธีการจัดการเรื่องเงินยังไงเก็บออมยังไงทำยังไง
ก็ผมก็แบ่งแบ่งไว้ส่วนหนึ่งคือเป็นเงินคือเหมือนไม่ได้ออกมาใช้
อืม
เก็บไว้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือเงินเล่นพระ แล้วเราก็ทำบุญบ้าง
อ๋อ อืม
แบบผมชอบไปไหว้พระผมก็ใส่ตู้บ้างอะไรเงี้ย
อืมอืมอืมเห็นพี่ไปชอบไปไหว้หลวงพ่อแจง
โอ้ศรัทธา
อันนี้ใช้คำว่าศรัทธาเลย
ศรัทธามากพ่อแจงผมว่าท่านนี่ของจริง
อืม ครับ
วัดเกาะแก้ว
วัดเกาะแก้ว
คือคือที่เขาเราจะได้ยินว่าอะไรนะตะกรุดหยุดปืน
ตะกรุดหยุดปืน
ใช่พวงสาม
ตะกรุดหยุดปืน
ใช่
อันนี้คือชื่อรุ่นเลยเหรอ
ในเพจเลย คือเขาจะเรียกงี้เพจเพจเนี้ยคือพี่ต่ายบ้านกลาง
ครับ
แกเป็นคนทำ
อ่าอ่าอ่า
แกแกเป็นคนใกล้วัด
ครับ
แกก็จะเล่นพ่อแจงผมก็ศึกษาจากแกด้วยแหละพี่ต่ายบ้านกลางนะ
อืม อืมอืม
เรื่องของพ่อแจงเนี่ย แล้วท่านผมว่าท่านขอได้พี่เนลงไป
โอ้ครับครับ
ขอได้ จริง ผมได้บ้านเพราะว่าผมให้ลูกผมขอ
เหรอ
ผมไม่มีบ้าน
บ้านหลังแรกเหรอครับ
บ้านหลังแรกผมเลย
คือลูกสาวเนี่ยไปขอพ่อแจง
ลูกลูกชายลูกชาย
ลูกชายไปไปขอหลวงพ่อแจง
ใช่ ใช่บอกอยากมีบ้านผมยังไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง
อ่าอ่า อืมอืมอืม
ตอนนี้เราก็เราก็ยิ่งศรัทธาไปใหญ่เลยเพราะว่า
อืม
คือมันมีเรื่องที่ทำให้เราไม่ได้ซื้อรถแต่ไปได้บ้าน
อ๋อ
พอขอเรื่องบ้านปุ๊บ ผมไปดูบ้านผมจองวันนั้นเลย เป็นเรื่องที่แปลก
ผมเนี่ยนะ เห็นพี่แม็กเนี่ยนะแต่ก่อนเนี่ยไม่รู้จักกันหรอก
ใช่
ผมจำแกได้แต่แกไม่แกไม่รู้จักผมนะผมเนี่ยเป็นเป็นอ่าผมอะเป็นเป็นคนที่แบบชอบไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้แล้วไปตลาดพระที่มันอำเภอนู้นอำเภอนี้
ไม่ไม่ตอนนั้นยังไม่ค่อย อืมอืม อืมอืม
ผมจำได้แม่นเลยเมื่อสามปีที่แล้วผมเจอพี่แม็กรูปหล่อเนี่ยซื้อพระแผงเดียวกันที่ตลาดศรีนครไม่รู้พี่แม็กจำได้ไหม
น่าจะนานนะเพราะว่าตอนนั้นได้ยินชื่อคือคือเริ่มช่วงนี้เริ่มมารู้จักกันแต่ได้ยินชื่อมานานแล้ว
นานนะ ครับ อ่าอ่า
เนลมศักดิ์
อ่านั่นแหละครับทีนี้ผมก็สงสัยทำไมพี่ขยันจังเลย
เออ มันด้วยที่เรา มันเราไม่มี ต้นทุนเราน้อยกว่าคนอื่น
อ๋อครับอืมอืมอืม
แล้วบ้านเราไม่มีไม่มีแบบ เรื่องเงิน
ครับ
อ่าผมก็เลย เพราะว่าผมผมจำได้ผม ผมทำงานตั้งแต่อายุ น่าจะสิบสิบสี่นะสิบสามสิบสี่
สิบสามสิบสี่นี่ผมยังไม่รู้ทำอะไรอยู่เลย
ใช่สิบสามสิบสี่ขายหวยผมเคยเลย
ครับ
ตามไฟแดงอ่ะ
ครับ
ขายหวยแล้วใบต้นหวยอ่ะ
อ่าอ่าอ่าอ๋อใบละบาทอะนะ
ตามไฟแดง ใช่ตอนเด็กตอนเด็ก
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
ตอนเด็กผมเอาหมด
ขอให้ได้ตังค์มาแบบสุจริต
ก็ ใช่ใช่เราบ้านเราบ้านเราไม่มีแล้วก็หนึ่งคือ ผมมองว่า แล้วก็เริ่มเริ่มเริ่มมาเล่นพระเนาะ
ครับ
มันมันก็เลยต้องขยัน
อืม
พี่จะเห็นพี่นี้จะเห็นไหมผมผมจะไปทุกแผง
ใช่
สนามพระทุกถ้าถ้ามีโอกาสไป
ทุกที่ ไปทุกที่
ใช่ไปไปแล้วก็ก็เริ่มขยัน
แล้วแล้วแล้วมีมีช็อตแบบ ประทับใจความสำเร็จกับวงการนี้ไหมวงการพระที่เล่นเราเล่นมาอะไรเงี้ยอยากให้พี่เล่าให้ฟังหน่อย
ผมว่าคือถ้าถ้าเรา บริหาร เงิน
ครับ
ดีแล้วแล้วเรายัง คือเคารพผู้ใหญ่อะวงการนี้มันต้อง
อืม อืม senior junior ชัดเจนอ่าอ่าอ่า
อ่าคือไม่ว่า มาหลังมาก่อนคือมันมันอายุเนาะ
อืม ใช่
ต้องให้เกียรติเขาให้เกียรติกัน
ต้องให้เกียรติเขาอืม
ถ้าถ้าไม่ยุ่งเกี่ยวกับพนันอะไรเงี้ยผมว่า
อืม
เราเก็บเงินได้เยอะ
อ๋ออืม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 ทุกวันนี้ก็คือมีบ้านด้วยเพราะเพราะเงินพระ
อ่าเก็บเงินได้เยอะ อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
มีรถก็เพราะเงินพระ
พระทั้งนั้นเลย
ซื้อบ้านให้พ่อกับแม่ก็
ใช่ครับผมซื้อใช่ผมซื้อที่
ก็เงินพระ
น่าจะสิบกว่าปีก่อน เงินสดสี่แสนห้านะขายพระทุกอย่างที่มี
เราเล่นพระมาเนี่ยสิบกว่าปีเนี่ย
ใช่
ซื้อที่ให้พ่อให้แม่เพื่อปลูกบ้านได้
ใช่ใช่ใช่
โหเงินสี่แสนกว่าเยอะนะ
เยอะสมัยก่อนแบบผมมองว่าเยอะเลยอ่ะคือ
เยอะนะถือว่าเป็นเงินเงินใหญ่นะ
ใช่ใช่ เงินใหญ่เงินใหญ่เราก็ทุกวันนี้แกก็ยังอยู่ อยู่พ่อแม่ก็อยู่ที่ที่เราซื้อให้ถ้าเล่นเราเล่นหนึ่งเราเล่นพระแท้อะ ผมว่ามองว่าโอกาสโอกาสเรามีเสมอนะ
ใช่
ถ้าเล่นเล่นพระแท้อะ
ใช่
เล่นพระแท้พระดีแต่ที่สำคัญเลยนะ
อืม
พวกดีนี่สุดยอด
อืม
ถูกไหมพี่เน
จริง
มีพวกดีนี่ผมผมมองว่าต้องรักษา
มีพวกดี ต้องรักษาครับ
ต้องรักษาเลยแม้กระทั่งพระหล่อเนี่ย บางชนิดเราก็ต้องถาม
อืม
เพราะหนึ่งคือเราไม่เราไม่เคยซื้อบาง
เราไม่เคยเห็น
ใช่ เราไม่เคยเห็น
ต้องใช้คำพูดนี้เราไม่เคยเห็น
อ่าอ่าอ่าเราไม่เคยเห็น
อืม
เพราะว่า ผมมองว่ายุคนี้ พระหล่อ ทำดี
ทำดี
ใช่ไหมพี่เน
ใช่
อ่าพี่เนก็ต้องเห็นทำดี
ทำดี คือพระเก๊เนี่ยผมจะบอก FC ตรงๆนะครับ
อ่า
พระเก๊เนี่ยมันออกมาจากเซียนนี่แหละครับ
ใช่ทำทำดีแต่ผมมองว่าเราไม่ยุ่งมันก็คืออาชีพของเขา
ไม่ได้ออกมาจากใครหรอกครับ ก็คืออาชีพเขา
อาชีพเขามัน
อ่า
เราไม่ยุ่งงานคือคือทุกคน
คือเรามองถ้าคนเป็นพระเขาจะมองว่าเป็นเป็นเรื่องการทดสอบ
อ่าเป็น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 อาชีพของเขาก็
อืมเป็นเรื่องการทดสอบ อืม
คือต่างคนต่างเล่น
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
ผมมองอย่างนั้น
เอ่อแต่พี่เขากำลังจะสื่อว่านะครับเล่นพระแท้มีโอกาส
ใช่มีโอกาส
นะครับเล่นพระแท้มีโอกาสแล้วเราก็มันเหมือนเป็นอานิสงส์ด้วย
เป็นพระแท้เนี่ยแล้วก็ พวกดีเนี่ยผมว่ามีชัย
พระแท้พวกดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
ถูกต้อง
อ่าพี่น้องครับ พี่ชายผมคนนี้นะ กระบี่มือเดียวนะคมในฝักนะซื้อเองขายเองประกันลูกค้าเองดูแลลูกค้าแบบ วี ไอ พี นะครับผมอยากให้พี่ฝากช่องทางการติดต่อได้เลยครับ
จริงๆผมก็ไม่มีอะไรก็ Facebook
ครับ
อ่าชื่อก็วรวุฒิเฮงเจริญ
วรวุฒิเฮงเจริญ
ใช่
ในใน Facebook
ใน Facebook
ครับเบอร์โทรครับพี่
เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด แปด สอง แปด หนึ่ง สี่ สี่ เก้า สอง
อืม ไอ ดี ไลน์
ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์นี้เลย
เบอร์นี้เลยขึ้นไลน์แน่นอน
อ่า ขึ้นไลน์แน่นอน
ครับส่งพระมาขายได้เลย
ได้เลย
ถ้าพี่น้อง FC อยากรู้ว่าพี่เขาตัวจริงไหมส่งพระมาขายเขานะครับ
ใช่ครับถ้าถ้าถ้าพระที่ผมดูได้ยินดีแต่ถ้าบางอย่างเราไม่เป็นเราก็ต้องบอกตรง
ยินดี อ่าครับ
คือเราตรงๆเลยคุยตรงๆเลย
ผมสัมผัสพี่แกได้นะครับเรื่องความจริงใจเรื่องการดูแลเรื่องความเป็นมิตรเนี่ยผมให้พี่เขาสิบคะแนนเต็มเลยนะครับ ไม่ใช่คะแนนเต็มร้อยนะคะแนนเต็มสิบนะนะครับเป็นคนที่นิสัยดีมากนะครับผมฝากพี่ชายคนนี้นะครับ
ครับผมครับผม
พี่แม็กรูปหล่อกับรายการอาชีพที่มีอยู่จริงสวัสดีครับ